กี่ถุงเนี่ย
สี่สี่
ป้า
สี่ก็เท่ากับสองตะกร้าไง
ป้าอาลูนี่ของแต่นี่ โอ้ชาวบ้านนี่เซียนเซียนตึงเก็บเซียนตึงแบกเลยนะครับสายแท่ง <laughs> สูสี โอ้ชาวบ้านนี่แข็งแรง เอามากำถุงนี่ชาวบ้านเล่นสองถุงเลย ใหญ่เต้นอ่ะเนี่ยดู
อันนี้โซโบ
อาลูจะโชว์ ส้มมังคุด มันมีกี่ต้นอาลู
มีประมาณสองแถวนะเยอะอยู่ ขั้นนี้กัน นี่ดู
เข้าถ่านเนาะสองสามชั่วโมงได้เงินเป็นหมื่นเนาะ
เรารอไปปีหน่อยมึงไม่ใช่ว่าได้วันนี้ปุ๊บ
ตั้งหน้านี่ที่หันก็จะเป็นสวนอาลูนะครับ บรรยากาศดี ติดห้วย อันนี้จะมา เก็บส้ม ตั้งแต่ปูนนะครับ ยาวไปถึงตีนดอยปุ่นน่ะ สุดปุ่นนะครับ ปีนี้ส้มอาลูงาม ก็ก็ก็งามทุกปีแล้วแต่ว่า บ่ฮู้ราคาดีก็ปีนี้ น้ำใสๆ ใสกิ๊กเลย ใสเย็นนะครับ
เอาใสๆนะ <laughs> มีสี เดินทางไว้ก่อนแล้วค่อยขายทีหลัง
อันอันนี้คือลาย
ลายนี่
อ๋อ
อันนี้คือส้มสีไงใสไง
อืมอันนี้นี่เขาไปเขาต้องไปแวกแฮมก็
ไม่รู้อ่ะ
มีหน้าที่ขายเองได้ปะ
ขาย เขาไปทำอะไรไม่รู้ น่าจะแวกหมดแหละถ้าลายถ้าส้มสีก็แวกหมดเลยแหละแต่แวกออกมาปุ๊บเขาก็ไปทำอีกราคาหนึ่งไง
อืม โอ้ชาวบ้านนี่เซียนเซียนตึงเก็บเซียนตึงแบกเลยนะครับ สายแท่ง <laughs> วันหนึ่ง หมดก่อนนี่สี่สิบตะกร้านี่หรือว่าบ่ถึงวัน เก็บเต็มถุงแล้วก็อัน เดี๋ยวก็จะเจอเป็นยกไปใส่ตะกร้านะครับ มันจะต้องข้ามห้วยไปนะ เพราะว่าตรงนี้ แปลงสะพานข้ามมาได้เวลาน้ำหนักมามันปัดไปหมดนะครับ ไม่ใส่ รองเท้าบูทมา โอ้ย มึนนิดหน่อย ออเดอร์สี่สิบตะกร้า อ๋อเอาเทใส่เนาะ สูสี <laughs> โอ้เจ้าบ้านนี่แข็งแรง เอามากำถุงนี่เจ้าบ้านเล่นสองถุงเลย
สั่งทุนอะไร
เสร็จแล้วก็ยกขึ้น อ๋อนึกว่าใส่รถละนี่ก็ต้องเทตั้งลุ่มล่ะ อ๋อ ผ่านไปหนึ่งตะกร้า นี่พอดีเนาะเต็มอยู่ก็ เกือบเต็ม
เนี่ย เกิดแล้ว
อืม นี่นะห้องเกลือเนี่ย ให้เป็นเนี่ยให้พอก่อน
นี่เกษตรกรไอ้บิ๊ก ทีละสี่กระเป๋าห้ากระเป๋า
ฮ่า อันนี้ อันนี้ของแท้นี่ กี่ถุงนี่
สี่สี่
ป้า
สี่ก็เท่ากับสองตะกร้านะ
ป้าอารู้นี่ของแท้นี่ คนจะเป็นเซียต้องเป็นนี่เนาะ
เสียบ้านไอ้แกเป็นคนงานชัดๆ
ลูกบ่าวอารู้นะแข็งแรง แข็งแรงเหมือนพ่อ พ่อไปสี่ลูกไปสอง
นี่ ตีตีแบกห่างๆกลางๆนี่มันจะใหญ่นะบิ๊กมาดีกว่าที่แรก มองไม่เห็นนะต้นนี้นะนึกว่ามันไม่ติดนะ แต่ไซส์มันจะ ใหญ่ทุกลูกเลย
ป้าตัวนี้ใหญ่เฮ้ย
นี่ นี่แสดงว่ามือฉันนี่ใหญ่เลยนะใหญ่กว่านี้นี่ มันดู
ป้าตัวตัวนี้
นี่
ใส่ใหญ่หมดเลยเนาะ
ใหญ่ ใหญ่ทุกลูกเลยดูน้อง
ป้า ใหญ่เต้นอ่ะเนี่ยดู
อันนี้โซ่บ
อันนี้เป็นห้องไส้อย่างนี้ใหญ่ๆนี่
สามศูนย์สองศูนย์ไม่ได้กันใช่โซ่กี่วัน
อืม ป้าตัวใหญ่เต้เฮ้ย
ใหญ่แล้วเกี้ยงเลยนะ
เขาก็นึกว่าถ้าไส้อย่างนี้มันจะแปลงโลสี่ห้าสิบคุณก็
ถ้าตามตลาดก็สี่ห้าสิบกันถ้าวางขายนะนะอืมใหญ่
โอ้มันใหญ่เนาะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาอย่าอย่าได้ไซส์ลองอย่างนี้มาอย่าได้แค่นี้นะอันนี้เขาไม่เอานะ
ใหญ่ใหญ่ก็มีคนซื้ออีกตอนนี้เอออันลงไปซื้อล่ะ
เดี๋ยวนี้เขา นี่เขาอย่าได้ไซส์นี้มา
อ๋อ
เบอร์หนึ่งไง
อันถ้าเป็นที่นี่เขาเขาเขาไปส่งเปิ้นอะไรเนี่ยเดียวนี่
สิบกว่าบาทเนี่ย
เออสิไปล่ะ
อืม อันใหญ่มันเกือบเซาไง
รู้จะโชว์ ส้มมังคุด เอาไปพอเป็นจะได้ มันมีกี่ต้นอะลูก
มีประมาณสองแถวเนี่ยเยอะอยู่
พอไปทางไหนมีแต่กระส้มครับส้ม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 
ดูแล้วไม่อยากจะกินเลยใหญ่เลย
เออเออนี่มันก็ ไม่ใช่ก้า
นี่นี่ ขั้นนี้กัน นี่ดูขั้นนี้
อ๋อ <laughs> ผิวมันเหมือนมังคุดนี่เนาะ
อร่อยนะแต่รสชาติดีนะนี่
เขาก็นึกว่าเป็นทรงอันนี้แต่อันแก่นนี่ทรงงามดีฮะ
เนี่ยส้มมังคุดของแท้นี่
อย่างนี้นี่การเขาซื้อก็
ได้อยู่แต่แกก็ไปเกรดสองนะ
อ๋อ
เป็นส้มอะไร
อันนี้มันบ่จะมันบ่ได้เป็นโรคมันก็
ไม่เป็นมัน เวลาเรา เรา ปุ๋ยยาไม่ถึงหรอก
อืม
โดนแดดปั๊บมันก็โดนไหม้อย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่
ส้มมังคุด
อู้เลยอยู่ท่าไม่สักสักเหรอแม่ที่
อ๋อสามตะกร้าสุดท้าย
ดาดูครับ
ลำนี่ได้สักเท่าไรนี่กี่หมื่น
น่าจะหมื่นกว่านะครับ หมื่นห้า
เข้าท่าเนาะสามสองสามชั่วโมงได้เงินเป็นหมื่นเนาะ
เรารอไปปีน่ะมึงไม่ใช่ว่าได้วันนี้ปุ๊บ
ลงทุนหลายก็ได้หลายกะรู้
ฮะ อ่ะพอจบแล้วนะ โอ้ น้ำหนักมันได้ ไข่ส้มไข่ส้มก็ไม่ดีใจอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องได้รอจับเงินแสนก่อนถึงจะดีใจ
ป้าแต่ตัวไหนเลยป้าเลย เนี่ย
ก่อนกลับ รู้พาไปเก็บ ส้มมังคุด
อร่อยอร่อย
เขาว่ามันล้ำ
อันนี้มันต้องเก็บหนาในส้มคืนนะ
<laughs> ในส้มคนอื่นนะ <laughs> สู่มานอนนี่แต่มาได้นี่ฮันนีมูนไง
เปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs>
นี่หมูหน้าตัวละกินแล้วมันนอนสวน
ครับบ้านพักต่างอากาศ มาเปลี่ยนบรรยากาศสองคนผัวเมีย <laughs>
ส้มออกแนวมาคุ้นหน่อยเนี่ยแต่ก็อร่อย
เขาว่ามันหวานกูแก่นนะกี้ลองจิ้มอ่ะ แต่เขาชอบอันที่มันส้มเอ้ยหวานละตัดส้มอ่ะ
เมื่อเอาแนวนี้แหละแต่เอาเลือกเอาที่สุก ไม่สุกก็ไม่อร่อยนะ เก็บสี่สิบตะกร้าไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับไม่เก็บเนี่ยนะ
มันบ่รู้สึกเลยเนาะเพราะมันหลายเนาะ
เยี่ยมแม่มันก็เหมือนไปเท่าเดิม
เฮาว่าบ่ถึงสี่แถวก้ากี้
ก็ดูมันก็เหมือนเท่าเก่าเลยเยอะแยะอยู่เนี่ย ขายได้ก็กูเขาขายเอาปุ๋ยคืนก่อน กินไปขายไป
นี่นะครับพระเจ้าที่หันเหมาะๆลองไปสักอัน
อร่อยนี่คือนี่แหละต้มมังคุดนี่แหละ ที่เก๋ใจก็บ้าเลยที่ไม่ยอมสักครู่
น่าจะได้หลายโลอยู่ เก็บ เก็บมาฝาก สิ้นสุดภารกิจนะครับ เก็บส้ม ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง พี่น้องเขามาช่วยนะครับ บ้านนี้ไปก็เกือบถึงเชียงของนะ ไปขายที่บ้านห้วยเม็ง ที่แต่ว่าไปเอาตะกร้า โอ้โหน้ำใสไหลเย็น มีเก้าอี้สนามมาแจนี่ก็จัดเหมาะนะ มีเครื่องดื่มเย็นๆ มาดูบรรยากาศ
แผลนี่ก็ไปแผลบนคนละอย่าง
เขาว่ามันล้ำล้ำกูแกนละ
อร่อยยศที่จู้สักก็ ช้อนยาเข้าบ้านก่อนพี่แล้วก็ไปเก็บของแล้วก็ สูบออกไปพูดเลยกัน